ทนกับคำว่ารอ น้องหล้าบ่เคยสนใจ อ้ายเฮ็ดดีปานใด หัวใจบ่ยอมรับฟัง หมดความหวัง หัวใจเจ้ามีคนอื่น ฝืนทนรอต่อไป เพราะใจอ้ายยังฮักเธอ ฆ่าให้ตายอ้ายยังอยากเจอ เพราะเธอคือลมหายใจ บทสุดท้าย หัวใจเจ้ามีคนอื่น เฮ็ดจั่งใด ญ้อนหัวใจ น้องมีหลายคนหมายปอง สู้อยู่เด้อ อยากบอกกับน้อง อยากเป็นเจ้าของ ต้องตายตัวอ้ายก็รอ ฆ่ากันให้ตาย อ้ายก็บ่เซาฮัก เป็นแค่คนรู้จัก บ่ได้เป็นคนรู้ใจ นี่คือความจริง ที่น้องต้องการฝากไว้ คำว่าคนรู้ใจ ถึงตายอ้ายบ่มีทาง บ่เป็นหยัง อ้ายบ่ถือคำเว้าของน้อง คำว่าฮักเราสอง น้องบอกบ่มีหนทาง สู้แบบอ้างว้าง ไร้หนทางอ้ายก็สิบืน ยอมรับว่ามีแต่ใจ เกินร้อยที่คอยน้องนาง มื้อใดที่เขาเหินห่าง อ้ายคนห่างห่างยังสแตนด์บาย บอกจากใจ ถึงตายอ้ายยังฮักเธอ ฮู้อยู่ เฮาไกลกันห่าง อ้ายเหมือนทางดินแดง น้องเปรียบเหมือนดังทางด่วน อดเอาเด้อ ปลอบใจพอม่วน ย้านหัวใจส่วน ดวงตาพากันฮ้องไห้ อดเอาเด้อ ปลอบใจพอม่วน ย้านหัวใจส่วน ดวงตาพากันฮ้องไห้